สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคริปโตอุดรพารวยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับ วันเสาร์ที่ 30 ตุลาคมนะครับ เวลา 19:33 น.นะครับ มาดู Coin Market Cap นะครับของวันนี้นะครับ Bitcoin อันดับ1นะครับ 61,800 61,485 ดอลลาร์ครับ Ethereum นะครับ 4,328 ดอลลาร์ Binance Coin นะครับ 523 ดอลลาร์ USDT 1 ดอลลาร์ครับ Cardano ครับ 1.9 ครับ ลดลง 0.88% นะครับสำหรับแฟน ADA นะครับต้องทำใจนะครับ ที่ติดดอยมากันหลายๆคนนะครับ ก็ต้องรอนะครับรอโอกาส ในเดือนต่อไปนะครับ Solana นะครับ196 XRP 1.091 Polkadot นะครับ 43.29 และชิบะนะครับอันดับ 9 นะครับ 0.04 ตัว 7268 ครับสำหรับวันนี้นะครับเพิ่มขึ้น 7.59% นะครับชิบะนะครับท่านใดที่ สนใจใน เหรียญคริปโตรุ่นไหนก็ ลงทุนได้ตามอัธยาศัยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ ชิบะนะครับชิบะ กราฟ1นาทีนะครับกราฟ1นาทีนะครับก็ กำลังวิ่ง ลดระดับลงนะครับไปดูกราฟ1ชั่วโมงกันนะครับ กราฟ1ชั่วโมงก็ย่อตัวลงมานะครับย่อตัวลงมาแต่ก็ยังอยู่ในระดับ70หรือนะครับ72นะครับตอนนี้นะครับกราฟ4ชั่วโมง กราฟ4ชั่วโมงก็ลดลงมาจากที่ทำสูงสุด88นะครับ72นะครับ พอมาวิ่ง sideway นะครับช่วงนี้นะครับย่อตัวลงมาวิ่ง sideway ก็ยังอยู่ในระดับ70นะครับ72นะครับ ลงต่ำสุดก็ 66 นะครับ 73 นะครับ ขึ้นไปสูงสุดในช่วง 24 ชั่วโมงนี้ก็ 78 ครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับ sideway วิ่ง sideway นะครับ ก็ต้องติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับอิชิบะนะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคริปโตอุดรพารวยนะครับสำหรับ การรายงาน อัปเดตราคาของเหรียญคริปโตในวันนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ